ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ไบโอน็อกครับที่เหมาะสำหรับนักกีฬาแล้วก็ผู้ที่ออกกำลังกายทั่วไปครับเหมือนอย่างกับที่เราพูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่อง สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยที่เลือกตั้งกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็มีการพลิกล็อกกันพอสมควรที่ทุกคนคาดเกณฑ์กันไว้ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นจะได้ กลับมานั่งเป็นสมัยที่3แต่สุดท้ายแล้วก็มีการพลิกผันนะครับเรื่องราวนั้นมีคุยมีความคืบหน้ากันหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวเรามีคุยกันแบบง่ายๆแล้วก็เข้าใจกันง่ายๆซึ่งตอนนี้คุณจุ้ยชูติ้งอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชำแหละแล้วก็พูดคุยกันถึงรายละเอียดกันนะครับสวัสดีครับคุณจุ้ยครับ
สวัสดีครับพี่ดำครับสวัสดีผู้ชมทางช่อง Suwannabhumi นะครับ
ครับ
ก็คง จวบเรียนก็ต้องบอกว่าโอ้โหต้องบอกว่า พลิกล็อกถล่มทลายจริงๆครับคริสติน่าอากีล่าดังเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เพราะว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาทางน้ำ หรือง่ายๆก็คือสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
เมื่อสมัยก่อนที่ใช้ชื่อกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยเพราะใช้ชื่อล้อกับทาง ฟีน่าก็คือ กีฬาทางน้ำสหพันธ์นานาชาติ
ใช่
นะครับซึ่งเขาเปลี่ยนแปลงก็เลยเป็นกีฬาทางน้ำเกิดขึ้น
ใช่
ซึ่งเมื่อวานที่มีการเลือกตั้งนายกสมาคมเนี่ย หลายคนก็ คาดการณ์แล้วล่ะ ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
น่าจะได้เพราะว่า จากสมาชิกทั้งหมดเนี่ย331คน มาร่วมประชุมเนี่ย277คน
ครับ
นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ออกเสียงได้แค่271
ครับ
ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ย ก็มีผู้แทนจากฝั่งของทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
เสนอชื่อทางท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเป็น
อ่า
แคนดิเดต
ครับ
หลังจากที่เสนอไปปุ๊บไม่มีใครคาดคิด คิดว่าน่าจะดำเนินการแบบง่ายดายเหมือนเดิม
ใช่
ก็คือโหวตผ่าน
อ่า
เหมือนสองครั้งที่ผ่านมาก็คือแบบไม่มีปัญหา
ใช่แบบเบอร์
แต่ครั้งนี้ กลับมีปัญหาเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีผู้แทน
ครับ
เสนอทางท่านพลโทบุญชัย
ครับ
เป็นคู่แคนดิเดต
ครับ
นะครับ ซึ่ง ในช่วงของการประชุมเนี่ยก็ปกติของการเลือกตั้งนายกสมาคมก็จะมีเชิญผู้ที่มีผู้ทรงคุณวุฒิหรือคนที่ทางสโมสรสมาชิก ไว้ใจรับเลือกขึ้นมาให้เป็นประธานชั่วคราว
ครับ
นะครับก็ประธานชั่วคราวก็ ขึ้นไปนะครับก็บอกว่าปีนี้ มีแคนดิเดตสองท่านท่านพลเอกประวิตรกับพลโทบุญชัย
ใช่ครับ
ก็คงจะต้องลงเสียงกัน การลงเสียงเนี่ยก็ลงแบบปิดนะครับเพราะว่า ลงในกล่องปิดผนึกแล้วก็ทุกคนก็ เขียนแล้วก็ลงหยอดในกล่อง
ใช่ครับ
เขาเรียก เพราะว่าไม่มีการยกเปิด ต้องเป็นการนับคะแนน
ครับ
แต่ที่มันเหลือเชื่อไปกว่านั้นเนี่ยคือการนับคะแนนครั้งนี้เนี่ย แต้มมันแบบขาดแบบถล่มทลายพี่ดำ
โอ้โหคนละเรื่องเลย
เพราะฝั่งของพลเอกบุญชัยเนี่ย231เสียงนะ
ครับ
และพลเอกประวิตรเนี่ย ที่คุมสมาคมกีฬาทางน้ำหรือสมาคมว่ายน้ำเนี่ยมา8 ปีเนี่ย
อ่ะ
ได้22เสียงเท่านั้น
<laughs>
ต้องถามว่าเฮ้ยจะได้ฝั่งฝ่ายเสนาธิการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย ต้องมีปัญหาแน่นอนพี่ดำนะฮะเพราะว่าอย่างทางท่านพลเอก
ใช่
ผมจำชื่อไม่ได้ละ ซึ่งเป็น คนที่ทาง พลเอกประวิตรแต่งตั้งมา
พลเอกสิริชัยดิษกุลแล้วก็พลเอกเจริญนพสุวรรณ
ตั้งคนหนึ่งเป็นเลขาตั้งคนหนึ่งเป็นอุปนายก
ใช่ครับ
แต่ถามว่าทั้งสองคนนี้ไม่รู้ได้ไงว่าเฮ้ยคะแนนเสียงคุณนี้แม่งโดนตลก
ใช่ คุมไม่อยู่
ใช่ไหมเพราะว่าเฮ้ย
ใช่
ก่อนที่พลเอกประวิตรจะลงเนี่ยนะ มันก็มีการถามไถ่กันก่อนมาจากทางของทางท่านพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหรือบิ๊กน้อยเนี่ย
ใช่ อ่า
ซึ่งเป็นคู่บารมีของทางบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับ แล้วก็นั่งเป็นเลขาธิการของการปีกเนี่ย
อ่า
ก็ซาวเสียงแล้วถามทั้งคู่แล้ว ฝ่ายเสเนี่ย นายลงคนนี้เป็นยังไงเงี้ย สบายมากครับ ไม่มีปัญหาครับ
<laughs> ไม่มีปัญหา แล้วยังไงล่ะ
นะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเลือกตั้งแล้วคะแนนเสียงมาเป็นแบบนี้คือผมก็เชื่อว่าทางฝั่งเสเนี่ยนะ ของบิ๊กป้อมเนี่ยก็คงตกใจพี่ดำ
ครับ
เฮ้ยมันมีคู่แข่งได้ไงวะ ไอ้คู่แข่งอันนี้มันยังมายัง
งงอ่ะอยู่ๆโผล่มายังไงใช่ <coughs>
แล้วพอจับใจความได้เนี่ย ที่ ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดแต่เขาบอกว่า คนฝั่ง คนที่ สนับสนุนพลเอกบุญชัยเนี่ย เขาบอกว่าเป็นผู้กองธรรมนัส
โอ้โห
ซึ่งเคยอยู่พรรคเดียวกับทางท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ใช่ครับแล้วก็มาแยกที่หลัง
แล้วก็แตกออกมา ก็เท่ากับว่า ถ้าเป็นผู้กองธรรมนัสจริงเนี่ยถือว่าตลบหลังเลยนะ
โอ้โห ก็คือมาแบบเงียบๆแล้วก็มาทีเดียวปึ้งเดียวจบเลย ไม่ให้ตั้งตัว
ใช่มาแบบเงียบๆเหมือนสมัยคนหนึ่งครับพี่ดำครับ
สนามสมาคมเทนนิส
เทนนิสใช่สมัยก่อนทางท่านสุวัสดิ์
ลอนเทนนิส
ลิปตพัลลภนะเป็นนายกสมาคม
ใช่ ใช่ครับ
ก็คิดว่าคะแนนมาเหมือนกัน สุดท้ายเนี่ยก็โดน
กิติสมบัติ
กิจสมบัติ
ใช่
เอื้อมมงคล
ใช่
ลงสมัครและเป็นฝั่งกิจสมบัติเอื้อมมงคลได้นายกสมาคม
ใช่ครับ
สุวัสดิ์ตกรอบหลายคนก็งง
โอ้นั้นหน้าชาตอนนั้นหน้าชา
อันนี้ มันเลยมีส่วนเกี่ยวข้อง กับทางท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ
ครับ
หลังจากที่ไม่ได้ นายกสมาคมกีฬาทางน้ำเนี่ย มันจะมีผลพวงด้วยครับไปถึงเรื่องของ การเลือกตั้งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะ
ในเดือนมีนาปีหน้า
เพราะหลังจากจบ โอลิมปิกเนี่ย
อ่า
ทุก charter นะทุกประเทศ
ครับ
เขาจะมีการเลือกประธานคณะกรรมการโอลิมปิกใหม่ในเดือนมีนาคม
ครับ ครับ
มันเป็นธรรมนูญเลยของ
ปีหน้า
IOC ครับ
ครับ
ซึ่งกำหนดว่าคุณต้องเลือกในช่วงนี้
อ่า
เมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยถ้า ต้องบอกก่อนนะถ้าอยู่ในรักษาการเนี่ยก็ยังมีโอกาสลุ้นนะ แต่ถ้าไม่อยู่ในรักษาการเนี่ยก็คือว่าไปนะ
ครับ
เพราะว่าหลังจาก เลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาทางน้ำเสร็จเนี่ย มันก็ต้องถูกฝั่งของนายทะเบียน การกีฬาแห่งประเทศไทยที่มาร่วมประชุมเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วเสนอไปให้กับนายทะเบียนซึ่งนายทะเบียนก็คือผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่า ครับ
หรือ นายแพทย์มีชัยอินวูด
อ่า
ที่มีอำนาจในการเซ็นเป็นนายทะเบียน
ครับ
ซึ่งสองคนนี้ ถ้าถามอยู่เนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้อานัตของฝั่งพลเอกวิทย์เทพหัสดินนะ
อืม
กับทางพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกันนะ
ใช่ครับ
ซึ่งยังสามารถคุยได้ ถ้าต่อรองเหมือนกับว่าเฮ้ย มีข้อมูลที่มัน มาไม่ดีอาจจะให้เลือกตั้งนี้เป็นโมฆะก็ได้
โอ้โหถ้าเกิดเป็นการยุ่งยากเลยนะ
ใช่ถ้าแบบเลือกตั้งแบบโมฆะเนี่ยโอ้โหนี่แม่งแบบผมบอกได้เลยนะ เกมแม่งตาลปัตรมากพี่ดำหลายคนแม่งคงบอกเลยว่าโอ้โห
โอ้โหวุ่นวายมาก
วงการกีฬานี่มัน
ๆสกปรกนะ
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
มันไม่สะอาดเท่าเหมือนอย่างกับที่เราคิด
ใช่ นะครับ ซึ่งก็ต้องคอยดูกัน อย่างที่ผมบอกคือทำไมถึงว่าพลเอกประวิตรเสียหายเพราะว่า ในการที่จะดำรงตำแหน่งนะครับบัก แจ้งทางท่านผู้ชมนะครับให้รับทราบด้วยนะครับว่า คนที่จะดำรงตำแหน่ง คณะกรรมการบริหาร โอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นกรรมการหรือเป็นบุคคลที่อยู่ในสมาคมก็คือดำรงตำแหน่งนายกสมาคมนั่นแหละ
ครับ
แล้วเขาจะเลือก นายกสมาคมเนี่ยจากทั้งหมดเนี่ย นะครับ มันมีจำนวน37สมาคมนะครับแต่ว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย10นะ แล้วก็เป็นจากสมาคม 23ซึ่งไอ้23เนี่ย
อ่า
สมาคมกีฬาทางน้ำถ้าบอกรับรองเป็นทางท่านพลเอกบุญชัย พลเอกประวิตรก็หลุดพ้นเลย เพราะเนื่องจากว่าคุณไม่ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมต่อไปแล้ว
ใช่ อืม
ก็ต้องเดินเกมแล้ววันนี้ก็มีข่าวออกมาว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่ดำ
เรียกประชุมใช่ไหม
เรียกประชุมด่วนพรุ่งนี้
โอ้โหย
ที่บ้านโอลิมปิกเวลา 10 นาฬิกาแต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่า
ใช่
นายกสมาคมหรือคณะกรรมการบริหารเนี่ย จะมาร่วมประชุมหรือเปล่า
เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเป็นจดหมายด่วนเกินไป
แจ้งกระทันหันเหลือเกิน ใช่ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่า เรียกประชุมเรื่องอะไรแล้วจะมีการตกลงอะไรกันยังไงคิดว่าอาจจะมีไปไม่กี่คนถ้ามีไป
คือก็ต้องดูว่าไปด้วยเหตุผล การประชุมด่วนเนี่ย ว่าเป็นเรื่องอะไร ผมหลายคนก็มองว่าการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย รีบ
เรียกประชุม
เรียกประชุมด่วนเนี่ย อาจจะ ปรับเปลี่ยนข้อบังคับพี่ดำ
ครับ
เพราะเราจำได้นะ คือ สมัยก่อนเนี่ย ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นนายกสมาคม กีฬาแต่ เป็นประธานที่ปรึกษาสมาคมกีฬา ก็สามารถดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้
อ่า
เหมือนกับทางท่านพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภา
อ่า
ในสมัยที่ท่านเคยนั่งนายกสมาคมกีฬายิมนาสติก
ใช่ ครับ
และส่งต่อให้กับทางท่านนาวาตรีสรายุทธพนศักดิ์
ครับ
เป็นนายกสมาคมและทางท่านนาวาตรีสรายุทธพนศักดิ์ก็ส่งทางท่าน พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาเนี่ย ไปเป็นอยู่ในกรรมการบริหาร
ครับ
ซึ่งอยู่ในกรรมการบริหารปุ๊บ กรรมการบริหารก็คือองค์ประชุมสมัชชาใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็สามารถเลือกพลเอกประวิตรได้ไงไอ้พลเอกยุทธศักดิ์ได้
อืม
เพราะส่งมาในนามของสมาคม กีฬายิมนาสติก
อ่า
ซึ่งปีที่ทางท่านพลเอกยุทธศักดิ์นั่งเป็นเนี่ยนาวาตรียุทธศักดิ์ไม่ได้เป็นกรรมการบริหาร
อืม ก็
พอเข้าใจแล้วพี่ดำ
ใช่ก็พรุ่งนี้ล่ะพรุ่งนี้ล่ะคือคิดว่าเขาวางแผนเอาไว้แล้วว่าจะแก้ลำยังไง
คือ
แล้วพรุ่งนี้เขาถึงได้เรียกประชุมด่วนแล้วเรียกคนที่ประชุมก็คือเนี่ยพวก22เสียงเนี่ยต้องไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปก็เราก็ลองดูทีหนึ่งว่าประชุมพรุ่งนี้แล้วว่ายังไงแล้วประชุมพรุ่งนี้มันจะมีปัญหาที่ว่าถ้าเกิดแก้ลำยังไงแล้วถ้าเกิดว่าแก้ลำได้โอเคคุณไม่ได้เป็นนายกสมาคมแล้วก็ตามแต่ว่าคุณอาจจะมีสิทธิ์ไปเลือกตั้ง ไปเลือกทางด้านของประธานโอลิมปิกได้แต่ถ้าเกิดไปเลือกประธานโอลิมปิกก็ไม่ง่ายอีกเพราะว่าก็จะมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนเพราะว่าไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วจะได้เลย
เดี๋ยวพี่ดานพูดถึงนี้เดี๋ยวผมพูดก่อน
อ่ะ
พรุ่งนี้เนี่ย ที่เขาบอกว่าจะเป็นข้อสังเกต
ครับ
ในการเรียกประชุมใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
คือจะเป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารที่ไม่มีอำนาจ
อ่า
ในการแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
เป็นอำนาจของสมัชชาใหญ่ตามข้อ 3.3.4 กับ
อืม ครับ
3.1.4 นะ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวผมอ่านข้อ 3.1.4 ให้ฟังนะว่า
ครับ
ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย บุคคลผู้ที่ประสบการณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ด้านกีฬา
อ่า
บุคคลสัญชาติไทย
อ่า
ที่ได้กระทำคุณประโยชน์ให้กับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
หรือบุคคลที่ได้สร้างคุณสมบัติหรือคุณประโยชน์
ครับ
ให้กับวงการกีฬา นะครับโอลิมปิก ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
นะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิปุ๊บแล้วจะมาแก้ข้อที่ 3.3.4 อีก ซึ่ง 3.34 บอกว่าการรับบุคคล ตามข้อ 3.1.4 เข้าเป็นสมาชิกสามัญของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
จะต้องให้เป็นการประชุมสมัชชาใหญ่
ครับ
เป็นผู้ลงมติ
อ่า
ซึ่งตรงนี้เขาอาจจะเปลี่ยนตรงนี้ไงเพราะว่าบิ๊กป้อมอ่ะ
อ่า
กำลังจะรู้มองแกแล้วว่าอ้าวเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บ ปรับตัวเองไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
อ่าอ่า
เพราะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิปุ๊บเนี่ยยังสามารถที่นั่ง
อ่า ได้
เป็นประธานโอลิมปิกได้
ได้โอเคเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อตอนนี้เวลาบีบมาแล้วเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาว่ากันต่อว่าสุดท้ายแล้วจะทำได้หรือไม่นะแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในช่วงหลังเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
ได้ครับ
เลยครับจะกับคุณจุ้ยต่อครับคุณจุ้ยครับในเมื่อ มันเป็นเช่นนี้นายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำไม่ได้แน่นอนแล้วแต่ว่าการที่จะเข้าไปเป็นประธานโอลิมปิกจะต้องเห็นบอกว่ามีอุปสรรคมากมายมันเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับเพราะว่าถาม คนที่อยู่ใน คณะกรรมการปิกนะเขาบอกว่าจริงคือ ก็พฤศจิกาธันวาก็ประมาณ 4-5 เดือนนะ
ครับ
เพราะว่าการเลือกตั้งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ย ที่จะมีขึ้นในต้นเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะลงตัวเรียบร้อย
ครับ
ไม่มีใครต้องเสนอตัวแข่งนะ ใครกับใครหรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน37สมาคม
ครับ
กีฬาและผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน10ท่าน จะเป็นคนเลือกนะครับ23สมาคมกีฬาเข้ามาเป็นคณะกรรมการชุดใหม่
ครับ
และเลือกผู้ทรง10คนเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นบอร์ดบริหารชุดใหม่ จากนั้นเองถึงจะเลือกบุคคลที่เหมาะสมเป็นประธาน1ท่าน จะไม่มีการต่อสู้กันอีกแล้วในรอบนี้เพราะสมาคม นะครับที่ได้รับเลือกเข้ามา23สมาคมและผู้แทน IOC เนี่ยจะเป็นผู้แทน นะครับนักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยอีก2ท่านเข้ามาโดยอัตโนมัติ
ครับ
เขาบอกว่าบอร์ดชุดนี้เนี่ยจะเป็นบอร์ดที่ มีการรับเลือกหรือลงเลือกเนี่ยนะครับในตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับ โดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย10คนเนี่ยที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ย จะเกิดจากการเลือก ของทางสมาคมกีฬา
ครับ
จาก นะครับโดยตำแหน่งที่จะได้ก็คือประธาน1คนพี่ดำ
ครับ
รองประธาน8ท่าน
อ่า
เลขาธิการ1ท่าน
ครับ
รองเลขาธิการ4ท่าน
ครับ
เหรัญญิก1ท่านและผู้ช่วยเหรัญญิกอีก1คน
อ่า
รองประธานเนี่ยถ้าเรียงตามอาวุโสตอนนี้นะ ในคณะกรรมการปัจจุบันเนี่ยถ้าเรียงตามอาวุโส8คนเนี่ย
ครับ ครับ
คนแรกก็คือป๋านูนคุณธรรมนูญหวังหลี
ครับ
คนที่2ก็เป็นนายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์
คุณชัยพักครับ
คนที่ 3ก็เป็นอาจารย์เจริญวัฒนศิลป์
ครับ
คนที่4ก็เป็นรองศาสตราจารย์ดรสุพิษสมาหิโต
ครับ
คนที่5ก็เป็นทางท่านพิชัยชุนหาวชิระ
อ่า
คนที่6ก็เป็นพี่ต้อมกุศนาชัยวสิทธิ์
ครับ
ที่7ก็เป็นคุณหมอวารินทร์ทัศน์สุภศริ
อืม
แล้วคนที่8ก็คือคุณหญิงปัทมารีสวัสดิ์ตระกูล
โอ้โห
เมื่อดูจากรายชื่อตรงนี้เนี่ย
ครับ
ทั้ง8คนไม่มีปัญหาแน่นอนก็เชื่อว่านั่นจะเป็น
อ่า
รองประธานชุดเดิม แต่ประธานชุดใหม่เนี่ยก็คือจาก23และ10ซึ่ง10ตรงนั้นเนี่ยตามที่วันพรุ่งนี้ถ้าเขาแก้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ก็แสดงว่าบิ๊กป้อมจะย้ายไปอยู่ที่ผู้ทรงคุณวุฒิ
โอ้
ขอตรงนั้นเนี่ย1ใน10 คนเพราะว่าผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยคือ23คนนี้เป็นคนเลือก
ครับ
พี่ดำอาจจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้ของโอลิมปิกเพราะมีประสบการณ์เชี่ยวชาญทำงานเรื่องกีฬามาถึง30กว่าปีเขาอาจจะเชิญเป็นก็ได้ก็เหมือนกันครับ
อืม ครับ อ่า ใช่ อ่า
ในข้อที่มันระบุก็คือว่า เป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับหรือ อยู่กับวงการกีฬาหรือ ช่วยในงานของโอลิมปิกซึ่งพลเอกประวิตรเนี่ย ก็ช่วยในงานโอลิมปิกไงเพราะว่านั่งประธานโอลิมปิกมาเนี่ย2สมัย
ครับ
เนี่ยไอ้ข้อนี้ 3.3.4 เนี่ยคือปัญหาสำคัญถ้าพรุ่งนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็แสดงว่า อาจจะต้องมีการเปิดทาง
อืม
ให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เข้ามานั่งตำแหน่งประธานต่อไป แต่อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราคงมาคุยกันพรุ่งนี้
ได้
เพราะยังมีแคนดิเดตพี่ดำ
ใช่
3 ถึง 4 คนเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าแคนดิเดตแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร
เอาโอเคครับวันนี้นี่เราจบแค่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาผ่ากันต่อนะครับขอบคุณคุณจุ้ยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับและนี่คือความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็การวิเคราะห์เจาะลึกกันตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลากลับมาต่อกันในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ